เปิดภาพแรกท่านอ่องและท่านอ้นอยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยครั้งแรก จากกรณีท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับมาถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมากซึ่งก่อนหน้านี้ท่านอ้นได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่เที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า Visiting the old capital today still here for a couple more day ไทยราช Hashtag Where's my ผัดไทย Hashtag ไม่มีใครมาเบรกซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวลือว่าท่านอ้นเตรียมกลับสหรัฐในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม หกหก พร้อมกับขอเบรกภารกิจต่างๆรวมถึงอดทานผัดไทยของโปรดทั้งนี้ท่านอ้นจึงได้ออกมาโพสต์ยืนยันว่าจะยังอยู่เมืองไทยอีกสักพักและยืนยันว่าไม่มีใครมาเบรกนั่นเองล่าสุดทางด้านวาสนานานุ่วมเผยภาพแรกท่านอ่องและท่านอ้นอยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยครั้งแรกโดยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าฝันที่เป็นจริงท่านอ่องได้กลับไทยครั้งแรกอีกคนสองพี่น้องท่านอ้นและท่านอ่องได้อยู่ด้วยกันในประเทศไทยครั้งแรกท่านอ่องหรือนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ตั้งใจมานานมาไหว้สมเด็จทวดที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเรียนหมอเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ไหว้เสด็จปู่รอเก้าที่โรงพยาบาลศิริราชและมาเที่ยวและมารับท่านอ้นกลับสหรัฐด้วยกันท่านอ้นเลยเลื่อนเดินทางกลับพาเที่ยวก่อนเมื่อวานไปอยุธยามาแล้ววันนี้มาที่โรงพยาบาลศิริราชไหว้กรมหลวงสงขลานครินทร์สมเด็จย่าและรัชกาลที่เก้า